ทำอะไรก็ยอม จริงเหรอ งั้น กราบเท้าฉันสิ เอ้า ไหนบอกทำอะไรก็ยอมเพื่อลูกทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เหรอ เอางี้ ถ้าแกกราบเท้าฉันครั้งหนึ่งเนี่ย ฉันให้แกหมื่นหนึ่ง โอเคปะ
เฮ้ยนี่ให้กราบเท้าด้วยเหรอ
เอ้า ทำไมไม่กราบล่ะ เงินแค่นั้นยังไม่พอซื้อนาฬิกาฉันเลยฉันมีให้อยู่แล้ว กราบดิ
นี่คิดว่ามีเงินเนี่ยจะทำอะไรก็ได้หรือไงฮะมีเงินเนี่ยคิดจะทำอะไรศักดิ์ศรีของใครก็ได้หรือไง
ใช่คิดว่าตัวเองเป็นใครอ่ะทำไมถึงชอบดูถูกคนอื่นเขาแบบนี้
อย่าไปก้มกราบมันนะ
แล้วพวกคุณยุ่งอะไรด้วย นี่มันเรื่องของผม ผมไม่ได้บังคับให้เขาทำผมแค่ยื่นข้อเสนอให้เฉย อ๋อ หรือว่าพวกคุณจะให้เงินผู้หญิงคนนี้อ่ะ ก็ไม่ คุณให้ปะคุณอ่ะ ก็ไม่มีใครให้นี่
อย่าไปยอมมันนะ
ใช่อย่าไปกราบมัน
สรุปจะเอายังไง ถ้าไม่กราบเนี่ย ฉันไปแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ
<laughs>
ฉันกราบคุณแล้ว แล้วเงินฉันล่ะ
นี่เขากราบแล้วไหนละเงินให้เขาไปสิ
ไม่น่าเชื่อเลยนะไม่ขอทานอย่างแกเชื่อคนง่ายขนาดนี้ ไม่ให้เว้ย
อ้าวทำไมทำแบบนี้ล่ะทำเกินไปปะ
ใช่ทำเกินไปหรือเปล่ามีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นอ่ะ
ใช่ ฉันมีความสุขบนความทุกข์คนอื่นแล้วมันจะทำไมทำไม
คนแบบเนี้ยต้องไม่มีที่ยืนในสังคมทุกคนถ่ายคลิปลงประจานมันเดี๋ยวนี้เลย
โอ้อยากถ่ายก็ถ่ายไปเลยฉันไม่สนใจหรอกเว้ย
นี่นะคะทุกคนหลอกให้คนอื่นกราบเท้าแต่ไม่ยอมให้เงินค่ะนี่ค่ะนี่เธอไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเอาคลิปลงโซเชียลยังไงก็ต้องมีคนบริจาคช่วยเธอแน่นอน
ใช่เดี๋ยวฉันช่วยประจานให้เดี๋ยวนี้เลย
รายงานสถานการณ์ของคุณแม่ที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้นะคะด้วยความช่วยเหลือจากผู้ใจบุญในสังคมทำให้คุณแม่ได้รับเงินผ่าตัดของลูกสาวและทางโรงพยาบาลจะทำการผ่าตัดในทันทีคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ฉันรู้สึกขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ตอนนี้ ลูกของฉันเนี่ยได้รับการช่วยเหลือแล้วก็รักษาไว้ทันแล้วค่ะขอบคุณมากจริงๆเลยนะคะ
แต่จากพฤติกรรมของชายในคลิปยังคงเป็นที่ให้ความสนใจของบุคคลในสังคมและมีคอมเมนต์กันไปต่างๆนานาค่ะ
โอโซนเห็นข่าวนี้หรือยังแกดูสิผู้หญิงคนนี้โคตรน่าสงสารเลยว่ะ
ใช่ฉันได้ช่วยเขาไปตั้งหนึ่งพันเลยนะ เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยต้องช่วยเหลือกันคนไทย
เฮ้ยโอโซน
เฮ้ยไอ้บอส คนในคลิปวิดีโอนี่เป็นแกใช่ไหม แกนี่แม่งโคตรเลวเลยว่ะ
เออโคตรต่ำช้าเลยลูกของเขาป่วยก็น่าสงสารไม่พออีกเหรอยังจะให้เขาไปกราบตีนอีก
บริษัทเราไม่ต้องการคนอย่างแก ดูไม่ออกเลยนะว่าแกเป็นคนแบบนี้ ตอนแรกก็ดูเหมือนจะเป็นคนดีแต่แม่งปลอมว่ะ
นี่ มีอะไรกัน
บอสครับ บอสดูนี่สิครับไอคนที่กำลังดังในโซเชียลตอนนี้เนี่ยก็คือไอ้บอสครับ
นี่บอส ทำเรื่องชั่วแบบนี้แล้วยังกล้าเสนอหน้าบริษัทฉันอีก สิ่งที่นายทำเนี่ยรู้ไหมว่ามีผลกระทบต่อบริษัทฉันขนาดไหน ฉันไล่นาย
จะอยู่นิ่งทำไมอ่ะออกไปสิ
เออเสนอหน้าอยู่ทำไมอ่ะ
ยังกล้า
เออ ไปก็ได้วะ
น้ำร้านอัวเอาให้หมามันแดกอย่างดีกว่าเอาให้ลื้อแดกอีก อัวไม่ขายให้คนจิตใจสกปรกแบบลื้อหรอกเว้ยจะไปไหนก็ไปไป ไปดิ
ไอ้ชั่วแกยังกล้ามาเดินแถวนี้อีกเหรอฮะ
ใช่ทำไมโลกเนี้ยต้องมีคนเลวอย่างแกอยู่ด้วยอะคะ เฮ้ยทุกคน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 นี่แล้วค่ะไอ้เลวเนี้ยกำลังเป็นกระแสสังคมเลยค่ะถ่ายคลิปมันไว้เลยนะคะ
ถ่ายมันเลยค่ะถ่ายเลย
ไอเดนสังคม
ไอ้ชั่วทำแบบนี้ได้ยังไงอะ
ไอ้ชั่วไม่น่าเกิดมาเลยแกนะคนแก
ทุกคนหยุดด่าเขาได้แล้วค่ะ เลิกด่าเขาได้แล้ว
ลูกเป็นไงบ้าง
หลังจากที่ได้รับเงินบริจาคไป การผ่าตัดทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ตอนนี้กำลังพักฟื้นอยู่ ฉันต้องขอบคุณมากนะคะขอบคุณคุณมากเลยจริงๆค่ะ
เอ้า แล้วจะไปขอบคุณมันทำไม
ใช่ทำไมต้องไปขอบคุณคนแบบมันด้วย
คุณคะทำไมคุณถึงให้คนอื่นมารังแกคุณนะคะแต่คุณไม่ต้องห่วงนะคะพวกเราอ่ะจะคอยเป็นหูเป็นตาให้คุณเองค่ะแล้วคลิปที่พวกเราถ่ายเนี่ยพวกเราจะโพสต์ลงโซเชียลให้ด้วยค่ะ โพสต์
พอเถอะค่ะทุกคน ฉันต่างหากที่ต้องขอโทษทุกคนน่ะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยนี่เกิดอะไรขึ้นนะ
นั่นน่ะสิ
ความจริงก็คือ ช่วยบริจาคให้ลูกสาวฉันหน่อยนะคะลูกสาวฉันป่วยหนักเลยค่ะ นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณจริง
ๆวันนี้ได้กี่บาทครับ
นอกจากคุณอ่ะ ก็ไม่มีใครให้ฉันเลยค่ะ นะคะช่วยกันบริจาคหน่อยนะคะคุณบริจาคให้ลูกฉันหน่อยนะคะลูกฉันป่วยหนักอ่ะคุณคะคุณช่วยฉันหน่อยสิลูกฉัน ช่วยลูกสาวฉันด้วยนะคะ ช่วยลูกสาวฉันด้วยค่ะ นี่ คุณให้เงินฉันอีกแล้วเหรอคะ คุณให้เงินฉันมาจะอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ แล้วคุณเองก็เป็นแค่พนักงานออฟฟิศอะ กว่าคุณจะหาเงินมาได้คุณเองก็ลำบากเหมือนกัน ฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ คุณเอากลับไปเลย
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมผ่านมาทางนี้พอดีอ่ะ ผมสังเกตคุณหลายวันแล้วนะ ถ้าขืนเป็นแบบนี้ต่อไปผมว่า คุณช่วยลูกคุณไม่ทันแน่
คนอย่างฉันอะ มันจะไปทำอะไรได้ล่ะคะ ก็คงต้องปล่อยไปตามเวรตามกรรมแหละ
แต่ผมมีวิธีนะ คุณกล้าเสี่ยงไหมล่ะ ผมจะเสี่ยงไปคุณ
ฉันขอโทษนะ ฉันขอโทษที่ฉันหลอกทุกคน แต่ว่าลูกฉันยังเด็ก แล้วเขาก็ป่วยหนักมาก ฉันคงรอต่อไปไม่ไหวแล้ว ถ้าฉันไม่ได้ผู้ชายคนนี้ช่วยเอาไว้เนี่ย ลูกสาวฉันก็คงไม่รอด คุณบอสอ่ะ เขาคือผู้มีพระคุณกับลูกสาวฉันค่ะ
โถแล้วทำไมถึงไม่บอกตั้งแต่แรกอะฮะแบบเนี้ยเรียกว่าหิวแสงรู้ปะอยากดังงั้นเหรอ
ใช่ ทั้งที่มันเป็นเรื่องที่ดีแท้ๆไม่ขอกันดีๆล่ะทำไมต้องทำให้คนอื่นเข้าใจผิดด้วย
นั่นสิ ใครจะไปรู้ เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพก็เยอะ ใครจะไปรู้ล่ะว่าเรื่องจริงหรือเรื่องแต่ง
ถ้าพวกคุณเห็นเธอนั่งขอเงินอยู่เฉยๆแบบเนี้ยทุกคนจะช่วยเหลือไหมล่ะครับ หรือว่าแค่เดินผ่านเฉยๆ พวกเราไม่ได้หากินความใจดีคนหรอกนะ แต่สังคมสมัยเนี้ยถ้าไม่สร้างให้เกิดความเกลียดชังก็ไม่มีใครสนใจไง ก็จะไม่ได้รับความช่วยเหลือแบบเนี้ย พวกคุณจะโกรธหรือจะเกลียดผมผมไม่ว่านะ ขอแค่ลูกสาวเขาปลอดภัย ก็พอแล้ว
พวกเราขอโทษค่ะ
ลุกขึ้น